สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงสินเชื่อสำหรับ SME ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารกรุงไทยมียาวนานมามากกว่า ห้าสิบห้า ปีนะคะ มีสินเชื่อมากมาย จะยกตัวอย่างเช่น ประเภทของสินเชื่อ สินเชื่อบัญชีเดียว สินเชื่อรักกันยาวๆ สินเชื่อจ่ายดีทวีคูณ สินเชื่อธุรกิจเศรษฐกิจแปรรูป สินเชื่อร้านธงฟ้าประชารัฐค่ะ จะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆให้ดูนะคะ สินเชื่อบัญชีเดียวค่ะ จะเริ่มต้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ วงเงินให้สูงสุด หนึ่งล้านบาท พร้อมผ่อน สิบ ปีค่ะ สินเชื่อรักกันยาวๆนะคะ ให้วงเงิน หนึ่งล้านบาทเหมือนกัน ผ่อนได้ สิบ ปี เริ่มต้น สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ สินเชื่อจ่ายดีทวีคูณ ให้วงเงินมากกว่า สาม เท่า ผ่อนจ่าย สิบ ปีนะคะ สินเชื่อแปรรูปให้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ วงเงินสูงสุด หนึ่งจุดห้า เท่าเลยค่ะ และสินค้าร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ ลดค่าครองชีพของประชาชน ราคาถูกสามารถซื้อได้ มีดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ และยังมีสินเชื่อของธนาคารกรุงไทย SME อีกมากมาย ที่สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงไทยรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลูกค้าทั่วไปรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากชอบเนื้อหาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ